มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Anime Guardian กันอีกแล้วนะครับผมนะและในครั้งนี้นั้นผมก็จะมาสอนทุกคนจัดทีมแล้วก็ผ่านด่านในส่วนของด่านเจ้าฟรีเลนนั่นเองนะทุกคนก็คือด่านของเจ้าตัวละครตัวนี้เลย เป็นด่านใหม่ล่าสุดของ Anime Guardian ที่เพิ่มเข้ามาใน patch ล่าสุดก็คืออัปเดตที่ ยี่สิบสามเนาะก็คือ patch ของฟรีเลนกับคุรุมินั่นเอง แน่นอนว่าครั้งนี้นั้นก็จะมาสอนในส่วนของการลงด่านของเจ้าฟรีเลนนะว่าวิธีลงด่านแล้วก็จัดทีมนั้นเป็นยังไงบ้าง ก็คือในด่านของเจ้าฟรีเลนนั้นสามารถปรับระดับความยากได้สูงสุดถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ของ drop ก็ประมาณนี้ก็สามารถหาตัวละครฟรีเลนได้เนาะซึ่งด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่เราไม่สามารถใช้ตัวละคร buff ได้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโรบินที่เขาใช้กันหรือว่าในส่วนของซูปารุก็ไม่สามารถใช้ได้นะในด่านนี้ก็คือเราเอาแค่ตัวตังกับตัวละคร damage ไป pure ๆได้เลยนะ ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของเจ้าฟรีเลนนั้นก็คือก่อนลงด่านผมแนะนำว่าเราควรรับ quest ตัวละครอย่างฟรีเลนตรงนี้ก่อนเนาะ เราจะได้รับในส่วนของ quest ฟรีเลนมาเมื่อเราคุยเนาะก็ลงด่านฟรีเลนหนึ่งร้อยรอบอะไรประมาณนั้น ยาวๆไปก็คร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการจัดทีมเลยดีกว่าว่าทีมนั้นต้องใช้ตัวละครอะไรบ้าง อย่างที่ว่าไปไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครอย่างซูปารุแล้วก็ตัวละครอย่างโรบิน เพราะว่ามันไม่สามารถวางได้ในด่านนี้เนาะ ที่เหลือก็สามารถเอาตัวละครอะไรไปก็ได้ แต่ว่าผมลองดูแล้วในส่วนของฮาจุนอ่ะมันก็ไม่สามารถใช้ได้ในด่านนี้เนาะหรือว่าการลดเลือดบอสก็เหมือนจะไม่ใช้ใช้ไม่ได้เนาะแต่ว่าตัวละครอย่างไทฟอนใช้ได้อะไรประมาณนั้น คือหลักๆ คือเราแค่เอาตัวตังไปทุกคนแค่นั้นเลยทุกคนที่เหลือแค่ที่เหลือในประมาณอีกห้าช่องที่เหลือ เราเอาตัวละครพวกแบบ ดัมมง damage ไปได้เลยเนาะประมาณนั้น ไม่ต้องกักแค่นั้นเลยทุกคนขอแค่มันเอาเป็นตัวละครที่เป็น gen ใหม่ๆสักนิดนึงไม่ว่าจะเป็นกิลกาเมสหรือว่าตัวละครอย่างชินละประมาณนั้นเนาะหรือว่าจะเป็นโบลงโบลี่เอ่อกาโล โบลอสอะไรประมาณนั้นก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยเนาะขอแค่เป็นตัวละครยุคใหม่ๆสักนิดนึงตั้งแต่ฮาโลวีนขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นโยรุอิจิอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันบาสก็สามารถใช้ได้เซเบอร์ได้เดนจิได้เยอะแยะไปหมดเลยขอแค่เป็นตัวละคร damage เนาะเออสุคุนะได้โกโจได้ไลฮาได้เออฮูเต่าได้ไหมไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ลอง หรือว่าน้องหมาก็ได้เนาะประมาณนั้น ก็สามารถใช้ตัวละคร gen ใหม่ๆผ่านได้ทั้งหมดเลย แต่แน่นอนว่าครั้งนี้นั้นผมขออนุญาต showcase แบบง่ายๆ ก็คือขออนุญาตใช้ตัวละครอย่างเออกิลกาเมสแล้วก็ชินระแล้วกันนะเพื่อความสะดวกแล้วก็ง่ายๆเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวทีนี้เราไปเจอกันในด่านดีกว่าว่า วิธีการเล่นนั้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เราเล่นกันยังไงเนาะประมาณนั้นโอเคมาทุกคนเมื่อเข้ามาในด่านแล้วก็เป็นการเลือกการ์ดสามใบปกติเนาะแล้วก็เลือก super fast wave ได้เลยเพื่อความ speedrun ในการจบด่านไวเนาะก็วางตัวตังไปอัปเกรดตัวตังอะไรประมาณนั้น หรือว่าถ้าใครมี artifact โกงๆก็ขายวางขายวางก็เหมือนเป็นการสแปมตังได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ค่อยว่ากันเนาะก็เล่นธรรมดาก็ได้ นั่งวางตัวตังแล้วก็อัปเกรดตัวตังให้ตันเนาะแล้วก็วางตัวละคร damage ที่ทุกคนเออมั่นใจก็สามารถจบด่านได้เนาะอย่างผมก็เป็นขออนุญาตเป็นชิลาแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะโป้งอะไรประมาณนี้เลยทุกคนก็สามารถจบด่านได้แหละเออคือเลือดบอสมันไม่มีอะไรมากเลยก็ประมาณ สิบสอง บี ก็แนะนำว่าเป็นตัวละคร gen ใหม่ๆนิดนึง แล้วก็บอสมีการ เขาเรียกว่าลบตัวนะ ก็เป็นไปได้ก็พยายามวาง spam spam สามารถวาง เอ เอฟ เค มาโคมาโคอะไรได้เหมือนกันด่านนี้ไม่ยากมากเนาะประมาณนั้นแค่นี้จบจบแล้วจบแล้ว คือมันเป็นด่านที่เราเล่นเหมือนเกม Tower Defense ทั่วๆไปเลยก็คือมีตัวตัง มีตัวละคร damage แค่นี้นะทุกคนไม่มีตัวละคร buff ได้เนาะเขาไม่สามารถวางตัวละครโรบินหรือว่าซูเปอร์ลู buff ได้ ประมาณนั้นก็อิงจาก Tower Defense อื่นได้เลยธรรมดาทั่วไป ก็เล่นแบบวางตัวละครชิล่าเพิ่มเติมไป วางกิลกาเมสวางตัวนี้ <laughs> ที่จริงมันจบตั้งแต่ชิล่าล่ะ แต่แล้วทีนี้ก็สามารถวางเสริมเติมแต่งไปได้เนาะ โดยด่านเนี้ยมันจะจำกัดตังค์อยู่ที่ หนึ่งแสนต่อตัวนะทุกคนประมาณนี้เห็นปะมันสามารถเก็บตังค์ได้แค่ หนึ่งแสนแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นก็พยายามกดอัปเกรดตัวละครไปด้วย เพราะว่าถ้าตังเราตันหนึ่งแสนแล้วจะไม่เพิ่มได้เนาะไม่สามารถเพิ่มได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็รอตังเด้งแล้วก็อัพเจ้าตัวละครอย่างกิลกาเมสไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ แล้วก็ด่านนี้ใช้ในส่วนของพวก artifact ได้หรือไม่ เหมือนจะใช้ไม่ได้นะ ก็คือผมใส่ artifact กิลกาเมสที่ลด cooldown ไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถใช้ได้ในด่านนี้ด้วย ประมาณนั้น ก็เป็นด่านที่จริง ๆ แล้วยากไหมก็ไม่ได้ยากมาก ขอแค่ทุกคนมีตัวละคร gen ใหม่ยุคใหม่นิดนึงก็สามารถผ่านได้เนาะแต่ก็ไม่ต้องยุคใหม่จ๋าหรอกตั้งแต่โยรุจิเล่นก็คิดว่าน่าจะพอได้คิดว่านะ คิดว่า <laughs> เดจิก็น่าจะพอได้เช่นเดียวกัน ก็เน้นเน้น artifact ที่เน้นสายตีเนาะก็ผ่านได้เช่นเดียวกันเดจิแรงมากเนาะประมาณนั้น เออ ขอเป็นตัวละคร gen ใหม่สักนิดนึงก็สามารถผ่านได้แล้วในส่วนของเจ้าฟรีเลนแล้วก็สามารถตั้ง macro เอ เอฟ เค ได้ปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรยากเป็นพิเศษเนาะ ด่านนี้ก็อย่างที่ว่าไปเนี่ยเห็นปะมันจะมี state info เลยก็คือ monster อ่ะจะทำการกัน damage เราทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เลยนะ แล้วก็จะทำจะทำการ stun ตัวละครเราด้วยโจมตีตัวละครเราด้วยประมาณนั้นเนาะในส่วนของบอสฟรีเลนแล้วก็ all skill cooldown skill cooldown นานขึ้น สอง เท่า แล้วก็จะทำการวางตัวละครที่เกี่ยวกับ buff ไม่ได้เลยใน stage นี้เนาะประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของค่าเยนก็ตันแค่ หนึ่งแสนอย่างที่บอกไป ประมาณนี้ก็คอยอัปเกรดไปแล้วกัน จะได้ไม่ตัน หนึ่งแสนเนาะก็สามารถจบหน้าบ้านได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเนาะในส่วนของเจ้าด่านนี้ เอ เอฟ เค ได้สบายใจหายห่วงมากๆในส่วนของเจ้าด่านฟรีเลน <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่มี trick ไม่มีอะไรเลยขอแค่เอาตัวละครพลังกล้ามาใช้ในส่วนของ buff ตังนิดหน่อย ก็สามารถผ่านได้แล้วทุกคนเนาะ artifact ก็ไม่น่าใช้งานได้อย่างสมุดผมก็ใส่มาก็ไม่สามารถใช้งานได้เนาะประมาณนั้นเห็นปะ cooldown อย่างนานเลยเนาะก็น่าจะเป็นที่ตรงนี้แหละไอ เขาเรียกว่า all skill have สอง cooldown duration ตรงนี้แหละที่ทำให้พวก <laughs> ไอเจ้า อาร์ติฟง artifact ใช้งานไม่ได้เนาะพวกสมงสมุดประมาณนี้เลยทุกคนอ่าตอนนี้ก็ด่านเนี้ยมีทั้งหมด ห้าสิบ wave นะ ส่วนอัตราการ drop นั้นก็เนี่ยประมาณนี้เลย drop ค่อนข้างง่ายนะ ผมตาเดียว drop ครบนะก็ทำคงทำ quest ฟรีเลนไปก็สามารถหาตัวละครฟรีเลนได้แบบ happy ending ไม่มีปัญหาแล้วก็เล่นเหมือนเดิม เริ่มต้นมาก็วางตัวละครตังไป วางไทฟอนแล้วกันตัดตัดตัดเลือดมันปุ๊บแล้วก็ตีด้วยชิระแล้วก็จบเกม ประมาณนี้เลยทุกคนสามารถวางหน้าฐานได้แล้วแบบ easy สบายใจหายห่วง ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับด่านนี้ หรือว่าใครมีทีมที่มันดูดีกว่านี้ มีตัวละครที่แนะนำผู้เล่นใหม่ก็สามารถแนะนำมาได้เนาะเพราะว่าผมเช็คไม่สามารถเช็คได้ทุกตัวละครจริงๆ มันมีตัวละครเยอะมากที่สามารถผ่านด่านนี้ได้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวละครเพื่อนๆ ผมก็แค่แนะนำในส่วนของวิธีการเล่นด่านแค่นั้นเนาะ เพราะว่าตัวละครที่สามารถผ่านด่านในด่านในด่านนี้ได้อะมันใช้เยอะมากสิบกว่าตัว ผมไม่สามารถ fix ตัวละครได้เนาะ มันพูดพูดไม่หมดแหละประมาณนั้นเลยทุกคนส่วนผมก็น่าจะใช้ตัวละครอย่างชิระนี่แหละ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เก่งเพราะ passive แล้วก็เก่งเพราะตัวละครมันตีโดยที่เราไม่ต้องง้อในส่วนของสมุดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันชูลงไปทางพวก skill กดเนาะ ก็คือตัวละครตีธรรมดาทั่วไป เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็อย่างว่าแหละเก่งเพราะ passive แล้วก็การตีธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง artifact เลย เพราะว่ามันไม่ให้ใช้ artifact เนาะ ประมาณนั้นคร่าวๆวิธีการลงด่านนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละทุกคน ใครสนใจยังไงหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถถามได้นะ ก็อย่างที่บอกไปก็ทีมไม่ fix ทีมไม่ fix ด่านนี้ก็รู้วิธีเล่นก็พอแล้วทุกคน ประมาณนั้นนะทุกคน